สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ที่ผ่านทางมาทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็คงฟาร์มด่าน 14-1 กันแล้ว แต่ติดตรงที่ว่ามันฟาร์มช้าเหลือเกินใช่ไหมครับ กว่าจะฟาร์มผ่านแต่ละรอบเนี่ยมันใช้เวลาเป็นนาทีเลยช้าเหลือเกิน กด auto วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มเสร็จตอนไหน วันนี้ผมก็เอาตัวฟาร์มแบบสายฟรีมาแนะนำแล้วกันครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเอาไปใช้ได้หลายโหมดอยู่นะ หรือว่าใครก็ตามที่อยากดอง ruby ไม่อยากปั้นเจฟจะเอาไปเปิดแพโอในตู้หน้า ปั้นตัวนี้แทนไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะ skill เนี่ยเป็น skill 5 เป้า 2 skill เหมือนกัน ตัวที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเลนั่นเองครับ ต้องขอเล่าย้อนความไปก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใช้เลฟาร์มนะครับ ผมก็ใช้เจฟฟาร์มแบบคนอื่นเขาเลยครับ แต่ว่าเหมือนผมจะทำ status คิไม่ถึงนะ มันทำให้เจฟของผมเนี่ยเป่าใน wave แรกไม่ยอมตาย แล้วก็ทำให้ฟาร์มช้ามากๆ ผมก็เลยลองเปลี่ยนหลายอย่างนะ เปลี่ยนทั้ง skill auto ให้เจฟกดเป่าแค่อย่างเดียว แล้วให้มันไปลุ้นทุบพื้นเอาใน wave หน้าแทน แล้วก็ลองเปลี่ยนของดูหลาย ๆ อย่างครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นคีล้วน เปลี่ยนเป็น ATK ล้วนบ้าง เปลี่ยนเป็นผสมกันบ้างนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมลองทำดู มันก็ยังเป่าแล้วก็ไม่ตายหมดอยู่ดีครับ มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ อัตราคีที่ผมทำได้ก็ประมาณ 60 กว่าๆเองครับ ที่มันเป่าไม่ตายเนี่ยเป็นเพราะว่าอัตราคีของผมเนี่ยมันน้อยเกินไปครับ เพราะว่าของที่ผมฟาร์มเนี่ยยังดีไม่มากพอนะ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่มี skill 5 เป้าเหมือนกัน แล้วก็มันมีอัตราคีมาให้ในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยลองแบบว่ายัดของให้เลแล้วก็เอาไปฟาร์มดูสักรอบนึงก่อนครับ อยากรู้ว่ามันประมาณไหนนะ มันฟาร์มได้จริงหรือเปล่า
誰も私からは逃れられないわ。
ด้วยการที่เลเนี่ยปลด4ดาวฟ้านะครับ มันทำให้เลเนี่ยมีอัตราคีเพิ่มขึ้น 14% นะ อัตราคี 14% ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเห็นผลมากๆเลยนะในการฟาร์มเนี่ย มันทำให้ skill ของเราเนี่ยแบบว่าเสถียรขึ้นเยอะเลย พอลองเอามาฟาร์มดูจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีภาพมากกว่าเจฟ ตอนนี้เนี่ยเลผมเห็นแล้วว่าทรงมันค่อนข้างดีครับ ผมก็เลยไปย้ายของที่แบบว่ามีอัตราคีทั้งหมดเนี่ยมาใส่ให้เลนะ อุปกรณ์สวมใส่ของเลที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะ มันจะทำอัตราคีได้ประมาณ 87 ครับ แล้วก็ของเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่เป็นเซต4เพราะว่าผมยังฟาร์มเป็นเซต4ไม่ได้ครับ ผมก็เลยเน้นไปที่อัตราคีก่อนนะ ออฟหลักเป็นอัตราคีแล้วก็ขอให้ออฟรองเนี่ยมีอัตราคีติดมาด้วยครับ ชุดเกราะก็เป็นพลังโจมตีแล้วก็ขอแค่มีอัตราคีติดมาด้วยสักนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ ถ้าฟาร์มเซต4ได้เนี่ยผมก็คงใส่เป็นเซต4อัตราคีไม่ก็4อัตราจุดอ่อนครับ ต่อมาเป็นส่วนของ skill ครับ skill เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องอัพเลยนะครับ มันค่อนข้างเปลืองครับ แล้วก็ไม่เห็นผลสักเท่าไหร่ skill แรกครับที่เป็นรูปท่อนไม้เนี่ย ถ้าเราอัพเกรดมาแล้วเนี่ยมันจะให้ผลทะลุทะลวงมา ไอ้ผลทะลุทะลวงเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ตอนไป PVP กับตอนตะลุยหอ หรือไม่ก็ผ่านด่านชั้น 30-40 อะไรแค่นี้เองครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ต่อไปเป็น skill ที่2ครับที่เป็นรูปคูไนเนี่ย อันนี้พอเราอัปเกรดแล้วเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มมา 10% มันก็แรงขึ้นครับ แต่ว่ามันแรงขึ้นนิดนึง มันทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีครับที่เราเอาหิน skill มาอัพ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาหิน skill ไปอัพจูฟี่หรือว่ายูอิหรืออีวานในทีมมังกรเนี่ยค่อนข้างคุ้มกว่าครับ นอกจากที่เพื่อนๆเนี่ยจะเอาเลไปฟาร์มเด็กแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ยังสามารถเอาเลเนี่ยไปใช้ที่อื่นได้ด้วยนะครับตะลุยหอตะลุยด่านก็ได้ หรือว่าจะเป็น PVP ก็ได้เช่นกันครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาเลไปฟาร์มได้ก็คือ dungeon พัฒนา ดันที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอามาฟาร์มได้ก็คือดันน้ำกับดันมืดครับ ดันมืดเนี่ยแพ้เลือดไหลครับ เลเนี่ยมี skill เลือดไหลอยู่1 skill นะ ส่วนดันน้ำเนี่ย แพ้พิษครับ เลเนี่ยมี skill ติดพิษอยู่ถึง2 skill ครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาเลเนี่ยมาฟาร์ม2ดันนี้ได้เลยครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือในด่านหลังๆเนี่ยเราจะต้องทำ2ทีมอยู่แล้วครับ ถ้าใครไม่มีเบลิก้าเนี่ยผมก็คิดว่าเลเนี่ยก็แบกได้1ทีมนะ อีกทีมหนึ่งก็ให้เจฟแบกเหมือนเดิมไปครับ ใครที่ดูมาจนจบก็ขอขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
次はもっといい勝負をしよう。次はもっといい勝負をしよう。